เออเดี๋ยวไปคนนั้นนะ
สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดียามแรงๆ ค่อยคำลงแรงตะเวน
อืม ก็เลยไปพอเบิ่งหมักหมูก่อนพอต้นหมักหมูก่อนใช้ต้นหมักหมูด้วย
อยากไปทางนั้นเลยเมื่อกี้ก็ได้จังในใส่ต้นหมักมูเจ้าในใส่หน้ากกมะเขือเจ้า
พูดอยู่ฝั่ง
เออ
นี่ต้นหมักหมูกับหากระโปงเอ้ย
เมื่อกี้เหยียบฮัก
นี่ต้นหมักหุ่งเจ้าต้นเห็นหมักหุ่งเนี่ย
เออ เบี้ยเท่าไรขึ้นหน่อยคือย้อยแท้ ใหญ่ทันอยู่บ่ฮะ
นี่ต้นหมักหมูนี่ปลูก มันได้ต้นหมักหมูขึ้นแล้วพี่
จะปลูกบนเฮิงนะมันคือยังน้อยๆ
อืม โอ้หมักถั่วก็เริ่มมันนั้นออกดอกแล้วเนี่ย
หมักถั่วใหญ่แล้วหมักถั่วจนเป็นเครือละ
เบิ่งด้วยเหยียบต้นข้าวโพดด้วยนี่
โอ้ยลูกก็คุมแต่ไปแป๊บหนึ่งที่ละลูก
ขึ้นอยู่ต้นข้าวโพด โอ้ต้นบักโมไอ้หยังกัดหมดเนาะ
มีแมลงกัดพวกเอียงต่างๆฮะ กัด
อืม มีป่ามาอีก ป่าบอน ป่าบอน อืม
ตัวปลูกลงไปใหม่ข้าวโพด ปลูกตามเรื่อยๆ โอ้ชันแห้งเลยน้ำคลองลงละลายก็ปลูกไปต่ออีก
ไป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 
ของพระเจ้า ตัวนี้ มีแต่หมักถั่วเนาะตัวนี้ หมักถั่วกับมัน ทางนี้ของบอจอน
เจ้าว่านผักกาด เจ้าจะได้ผักกาดทดเนี่ยเจ้าว่าน
เออมีแต่ผักกาดตด หญ้าอันนี้นี่แหละเขาเว่านี่เขาบอกเอาออกมันอันนั้นได้นี่ โอ้ยบอกให้มันมีแต่แมงกัดจักตะกะแตนเบื่อหรือตะกะแตนยังแตกโคบ ค่อยสะอ่อนนี่แหละ มันนี่แหละนี่มันกับเจ้านี่คักอะไร ยามขอดหัวนี่ม่วนแล้วก็พักมันนี่ผักบัวก็จะปลูกพี่น้อง นี่ ผักบัวผักเบี้ย กระเทียม กระเทียมกับผักกาดปนกันนั่นเป็นผักบัว โอ้มิกี้ก็ยืนก็บ่ได้ คุมมืออย่างเดียวเลยมิกี้นี่ บ่ได้มือแต่คุมเลาะไปแคมคลองเลยเลย นี่ก็จะเอาขี้แกบมาใส่ผักก็จะปลูกใหม่ ผักบัวผักเทียมผู้ เออหม่องนี่มันคักเนาะหม่องนี่เนาะ เหมาะสำหรับปลูกผักดีมั้ง
ไปใส่
มีแต่ต้นข้าวโพด โอ้ย มาแป๊บเดียวเมื่อกี้คุมไปเรื่อยๆแล้ว เออบ่อนกับเจ้านี่มันเหมาะอยู่มันเป็นประสิทธิ์เหมาะปลูกนานพักอยู่แบบนี้นะ นานพักเท่านั้นเลยเด้พี่น้อง
นี่นี่รถยังพอนี่เห็นผู้ฟังไทยเห็นว่าผู้ฟังหลวงตาผู้
ไปบ่ไปหาหลวงตา งานอุโบสถหลวงตาแล้วนี่ไปบ่มิวกี้
ดีเด้อพี่น้องพี่จ้าไหม
กำลังคิดอยู่เฮ็ดพาสปอร์ตให้เพิ่นจ้า
จ้า
เฮ็ดพาสปอร์ตให้เพิ่นบ่ หลวงตาให้ไปงานอุโบสถแล้ว จักเดือนใดยังบ่ฮู้พี่น้อง ข่อยมีเบิดแล้วพาสปอร์ตเหลือแต่ลูกยังบ่มี
อืม
คำเฮ็ดก็ประมาณเดือนหนึ่ง ผูกเจ้าหาปลาพี่น้อยๆงอมงอม
นี่เขียดหน่อยเวลาเงียงมาจับเงียง
เด้เขาว่าหญ้าเนี่ยเขามันเกิดในทางที่ว่านี่ก็เจ้าคือบ่ทางปลูกได้เนาะ
จะเอาไว้ งัวดอก
หญ้านี่เห็นได้
เป็นเจ้าเกี่ยวงัวเจ้าเลี้ยงงัว
ไป
อืม
ก็จะปลูกหรือบ่แถวนี้เขาคือบ่ทางปลูกเนาะ
นี่ก็จะปลูกหญ้าทางหญ้า อืม
เขาบ่ย้านเนาะยอมรับเลยข่อยโอ้ย คนบ่คุ้นเคยกับน้ำเห็นน้ำใหญ่เขาก็ย้านนะ หาปลางอมงอมอยู่ผู้เดียว อยู่กลางน้ำ
เอามัน
เขา
ยังเห
จักมันหยังมิวกี้อยากเลาะตามขี้สายห้วยไปเลยเลยอันนี้
เออเออ
ป้าป้าพาเมื่อยุงสิกินแข่งมันค่ำ
โอ้ยจะยังกินข้าวโพดบ้าง
บ่อึดแนวกินนะ
น่าจะไปใส่ไปใส่
ปอ ชี้ไปใช้เหือแบบคุณ
ไปใส่ ไอ้พูดกับเจ้าไปแล้วพูดกับเจ้าไปแล้ว
ไปชิเลาะไปใช้ลูกไปชิเลาะไปเรื่อยๆก็ขึ้นเมื่อแล้วนี่ขึ้นทางนี้ได้เลย
ไปไปทางพูดไปไปปิดประตูเลยไป
ปะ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 คำนะ นี่ของปลูกสุดเบิดแล้วนี่
ไปไปโอ้ย
คำเลยมาหาเห็ดอยู่เห็ดกินกินข้าวนะ เขาปลูกข้าวโพดโตปลูกใหม่ปลูกเก่าเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆและเน้นปลูกข้าวโพดนั่นแหละ อีนางน้อยมันก็มักกินข้าวโพด มักลี่มักลี่ว่ะ เวลาแม่เห็นเขาขายแม่สิซื้อมาให้ ข้าวโพดเวลาคนไปตลาดหรือว่า บางเทื่อก็ผักสะแพนไปซื้อถ้าอยู่เฮือนก็ เวลาสะแพนออกมาหลักสามถ้ายามมันมีเห็นนะ มาเห็นข้าวโพดชื่อไม้มิกกี้นี่เด้อกี้มักกิน น้ำบดเลิกแคมตื้นก็โอ้เกือบล่ม ก็บ่อยากกล้าลงเลยค่อย มันนี่แหละค่ะเวลามันเป็นหัวนี่ค่ะอะไร
มันข่อยก็ได้อยู่สองแถวไม่ใช่สามแถว
กับตัวนั้นแถวหนึ่งวะ
อืมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นี่ให้มันใหญ่เลยได้เบ็ดเนาะ
มันใหญ่แล้วพืชละพืชเครือมันละพืชละพืชกว่านี้เพนแล้วจังขยายเอาลองเหยียบข้าวโพดปลูกใหม่ดิ ตัวปลูกใหม่ตัวบ่จอนแซมใส่ตัวมันบ่บ่เกิด
นามาปลูกวานนี่พ่อวานซื้อนี่เนาะ
<coughs> มันซื้อนี่
อืมต้นขึ้น
ยังบ่ทันเกิด อีหล่าย่านเปาลูกมือมือย่านเอิ้นเอาลูกมา คำมืด
เด้อล่ะเอ้ยมาเฮือนนะ
เด้อมิกี้เอ้ยมาเฮือนมาชาตินะแม่เด้อมิกี้เอ้ย
เด้ อ ไอ้ห้องอย่าให้เด้อ
มืดขึ้นป่าให้มืดเลยมัน มันติดริมโค้งแต่มันก็ไม่ได้ติดแคมขนาดนั้นเลยพี่น้อง มันจะมีป่าคนมาเลยน่ากลัว โอ้ยเมื่อยได้อุ้มนางน้อยขึ้นนี่ก็ ปิดหัวคนยันหัวลงไป ยันแค่เมื่อกี้ว่ะ มันเคยเบิ่งกระตุนแค่อยู่ในน้ำ มืดข้างมือเนี่ยช่องพ่อลูก เอิ้นเอาลูก ยัง มืดไวเลย ลงมาเบิ่งแป๊บเดียวนะ แถวนี้มีแต่กกมะกอกหันมะกอกบ่เป็นหมากพี่น้องเลย ก็มะกอกลายอยู่ดินพ่อใหญ่เพิ่น หันบ่เป็นหมากนี่ก็มะกอกบ่เลยนะ หันบ่มีกกได้เป็นหมากพอเห็นกกกับเจ้าทางมามื้อนะ หมากดกเป็นปุ่มอยู่ นี่มีบ่อึดกกมะกอกกำอยู่ก็บ่เป็นหมาก แถวป่าหกด้วยในป่าแคมคลองมันก็หก นี่เฮือนบน
ติดตาขอที่เขาเป็นทาง เขาเป็นหุ่นติดตาไว้ที่
แกดินพ่อใหญ่พ่อใหญ่ข้างๆบนนี้ ที่พ่อใหญ่เพิ่นได้นี่ทั้งเป็นป่าแล้วก็เป็นอันนี้เราเอางัวมาเลี้ยงนี่แต่ละมื้อ มันก็บ่ได้ใกล้ปานใดเด้พี่น้อง ห้าสิบเมตรบ่ อย่างมา คำสิไปหมู่บ้านคนกะ ประมาณโลกว่า ช่องโลบ่จัก มัน จักเท่าไหร่ ไปทางผีกับหมู่บ้านหนึ่ง ไปทางผูกกับหมู่บ้านหนึ่งก็ประมาณพอกัน โลกว่าหรือช่องโล โลกว่าบอกก็บ่แน่ใจเลย โอ้เจ็บท้องมาอีกเลยเฮ้ย ที่พ่อใหญ่เพิ่นนั่นสิเป็น ตัวเฮือนโตชุมพอนอนอยู่ เป็นเฮือนเจ้านายเพิ่น มันที่ติดกันแบบนี้เนาะ โอ้มาคามเห็ดท้องข่อยละเจ็บมาอีกเลย ปกติข่อยกินมะขามยามเกี่ยวข้าวกินซุมื้อก็บ่ได้เจ็บท้อง กินมื้อนี้เข้าห้องน้ำไปซ้ำเถื่อแล้วพี่น้อง เห็นก็บ่ได้ลิ้นดอกลูกคำแล้วป้าปะ เป็นโง่นหินค่ะเลย สูงต่ำสูงต่ำ เมื่อกี้เห็นแล้วปีนอยากลงแล้วป้าย่างย่างน้ำพอ มันคำ ต่ำเลย ไปสปิดดูกันไม่ได้ทางเข้ามาเลย ยังเก้ ทางผูกก็คือคอยว่าแหละทางผูกจะเป็นหน้าทางเวลาไปหันไปนี่ก็ออกทาง ถนนใหญ่ ไปน้ำพออีกแล้วเมื่อกี้ โอเคเด้อพี่น้องคำมืดตื่นตามาหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อน มันค่ำไว้ยามขอบคุณเพื่อนทุกคนเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย